คุณผู้ชมคะกระแสของการท่องเที่ยวที่เกาะกระดานตอนนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะคะ ทั้งกลุ่มชาวไทยเองรวมทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็พบว่ายอดจองที่พักเนี่ยยาวไปถึงเดือนหน้า ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมตอนนี้เตรียมปิดท่องเที่ยว4 เดือนนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูธรรมชาติค่ะ ท่าเรือปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ซื้อโปรแกรมนำเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่า one day trip ค่ะ
ครับ
มุ่งหน้าไปสู่เกาะกระดาน ชายหาดสวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลก โดยเรือทัวร์นำเที่ยวขนาดใหญ่มีด้วยกันทั้งหมด 30 ลำค่ะ เรือหางยาวกว่า 100 ลำ เรือเร็วหรือว่าเรือสปีดโบ๊ทอีกกว่า 30 ลำที่มาให้บริการ ปกติจะนำเที่ยว 4 เกาะ แต่วันนี้เรือทุกลำขนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะกระดานกันหมดแล้วนะคะ
โอ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากจริงๆ
้ แหม่ดับฝันผมเลยนะ
ยังไงคะ
กำลังเล็งๆอยู่เห็นเขาบอกเป็นชายหาดอันดับหนึ่งของโลกอยากไป
กำลังไปใช่ไหม ใช่ แล้วก็สวยมากอินฟลูเอนเซอร์หลายคนไปถ่ายภาพ พอมีคนไปเห็นปั๊บเนี่ยก็รีบจอง
แห่กันแบบนี้เลยเนาะ
โอ้ก็ไม่แปลกว่าทำไมยอดจองถึงยาวไปนู่นเลยค่ะ เดือนหน้าเลยคุณผู้ชม หลายคนบอกว่าตัดสินใจมาเที่ยวเนี่ยเหมือนที่บอกเลย เพราะว่าเห็นจากสื่อต่างๆเนี่ยแหละ
ครับ
ด้านบริษัทนำเที่ยวเปิดเผยบอกว่านักท่องเที่ยวจองโปรแกรมนำเที่ยวเกาะกระดาน แบบไปเช้าเย็นกลับเต็มหมดค่ะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ทำให้ห้องพักร้านอาหารเต็มตลอด แล้วก็อยากจะให้ทางททท.โปรโมทท่องเที่ยวทะเลเกาะตรังด้วย ทั้งเกาะมุกเกาะเชือกเกาะแหวนรวมทั้งเกาะไหงด้วยนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีธรรมชาติที่สวยงามให้มาได้สัมผัสกันสำหรับการท่องเที่ยวทะเลตรังที่เขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม จะเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ ยาวไปถึง 30 กันยายนของทุกปี และจะเปิดให้บริการอีกครั้งค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูธรรมชาติค่ะในช่วง 4 เดือนนี้ค่ะ
ครับ